สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KraddyAndroidPorn วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Blast Breaker นะครับผม เป็นเกม Online ครับ เป็น ทู ดี Side Scrolling จะว่าเป็น สองจุดห้า ก็ได้ สองจุดห้า ดี แล้วก็เป็นเกมที่คนไทยทำนะครับผม เกมนี้ผมก็ รอมานานอยู่เหมือนกันนะ ได้ข่าวมาประมาณค่อนข้างนานอยู่เหมือนกัน ในที่สุดวันนี้ก็ได้มาเล่นแล้ว แต่ว่านี่ยังเป็นช่วง Alpha Test อยู่นะครับ เป็น Alpha Test สอง จะเปิดให้ได้จริงๆเมื่อไหร่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบ ผมก็ไปลุ้นคีย์ เอ้ย ไปลุ้น ไอ ดี มา แล้วก็ได้มานะครับ ก็โชคดีไป ก็เลยไหนๆก็ได้มาแล้วก็ มาจัดสักหน่อยนะ จะได้เป็นเกียรติแต่เป็นเกียรติแก่ channel ไม่ใช่ละ เอาเป็นว่า เราเริ่มเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมก็สร้างมาไว้แล้วหนึ่งตัวนะ แต่ว่า ผมยังเล่นไปไม่ถึงไหนเลย คือสร้างมาเพื่อเข้าไปลองว่าผม cast ไหวไหม lag หรือเปล่า สรุปก็คือมันไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะครับผม ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ lag ถ้า lag ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ไปเล่นยังไม่ผ่าน tutorial เลยด้วยซ้ำนะ เล่นไปถึงไหนเลย ก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูครับ ไปสร้างตัวละครกันเลยก็แล้วกัน มันมีให้สร้างทั้งหมดห้าสล็อตนะครับ ซึ่งผมก็จะเรียงไปเลย ลุยเลยครับผม <coughs> โอ้ เรามีทั้งหมดสามอาชีพนะครับผม อันนี้ก็คงจะเป็นแน่นอนครับ Swordman ชื่ออเลนนะครับ ชื่อคล้ายๆใครคนใดคนหนึ่งใน channel นี้นะครับ ถ้าผมพลาดพิงขออภัย <laughs> ไปคนต่อไปครับ ชื่ออีโลน่านะผมเป็น scout เป็นธนูนั่นเองนะ เอโลน่าเขาอ่านเอโลน่าคำโทษ โทษครับ อันนี้ไม่ได้อ่านว่าเอเลนนะ อ่านว่าอลิน เอาจริง เอ้ยอลัน อันนี้สเตลล่านะครับผม เป็น witch ก็คือ mage นั่นเองนะ สีม่วงมาเชียว ซึ่งผมขอเล่นระยะประชิดก็แล้วกันนะ เพราะว่าส่วนตัวผมชอบเล่น mage ส่วนตัวแล้วผมชอบเล่น mage แต่ว่าในเมื่อ mage มันอาจจะไม่ค่อยเข้าถึงเนื้อถึงตัวเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยมันอะไรเงี้ย you know ผมก็เลยแบบ มา cast ก็เล่นดาบก็แล้วกันครับถึงเนื้อถึงตัวดิ มันจะได้มันๆหน่อย เอาละ เรามีอะไรสร้างบ้างครับ ตัวละครแล้ว หมุนดูนะ มีทรงผมทั้งหมด หนึ่ง สอง มีทั้งหมดห้าแบบนะครับ เลือกเอาตามความพอใจ ตามความต้องการได้เลย โอ้ my god นี่ผมชอบทรงนี้ ถามว่าทำไมผมก็ไม่รู้ ผมเลือกจบ อืม สี มีแค่สามสีหรือยังไง เอาหัวส้มก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นรีวิวชุดนะครับผม โอ้นี่แก้ผ้าเลยอะ อ่า อย่างเท่ นี่เขาให้เราเลือกเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเราเอาเรื่องนี้นะ โชว์แขนข้างหนึ่งเกาะอีกข้าง โอ้ อย่างเท่ มีถุงมือเลย โอ้ แหลมแมวมาก ชื่อ ชื่ออะไรเดียว นี่ครับ ชื่อชอบกินไข่ดาว จบ ไป
ข้าจะล้างแค้นให้ทุกสิ่งที่ข้าสูญเสียไป
เยส ภาคไทยครับ จริงๆเปลี่ยนภาษาได้แต่ผมไม่เปลี่ยน
พวกมันจะไม่ได้รับความปราณีจากดาบของข้า
ครับครับ เรื่องของคุณจ้ะครับ คมดาบแห่งความแค้น ผมคงไม่ต้องอ่านแล้วต่อไปนี้
ข้ายังจำได้ ในตอนเด็กๆ พ่อชอบพาข้าออกไปฝึกดาบ ออกไปล่าสัตว์ และสั่งสอนข้าในหลายๆเรื่อง
เรื่องอะไรบ้างเลย
ข้ารู้ ท่านพ่อพยายามฝึกฝนให้ข้าสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวของเราได้ เมื่อท่านไม่อยู่
อือฮึ แล้วไงต่อ
แต่ข้าก็ไม่สามารถทำมันได้ เมื่อพวกบลาสเตอร์บุกโจมตีเข้ามาในคืนนั้น
กรรม
คืนที่ข้าต้องสูญเสียทุกอย่างไป
โอ้ my god แล้วไง แล้วไงต่อ
ข้าขอสาบาน
อือฮึ
สาบานแก่พวกท่านทุกคน ข้าจะต้องแข็งแกร่งกว่าเดิม จะจัดการพวกมันให้หมดสาสมกับที่มันทำเอาไว้
เยส นี่เขาพากมาเลยนะครับ ก็สองปีต่อมา สองปีต่อมา ว้าว เมื่อกี้ผมเล่นเมดผมไปเกิดที่ทะเลทรายนะ ขอสปอยนิดนึง ชอบกินไข่ดาว นับจากเหตุการณ์เมื่อวันนั้นก็ผ่านมาได้สองปีแล้ว บลัสเตอร์พวกนี้มันอะไรกัน จะไปรู้ไหมล่ะ ไม่ว่าจะจัดการพวกมันไปสักเท่าไหร่ พวกมันก็ไม่รู้จักหมดสักที ถ้าอย่างนั้นลองเข้าไปหาข่าวในเมืองดีไหมนะ จะช่างมันเถอะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว ยังไงก็รีบๆตรวจสอบ ตรวจสอบรอบๆ หา ใครน่ะ เหมือนจะเป็นคนป่วยนะ อ่า นี่เป็น tutorial แล้ว tutorial พอเลิกเล่น คุยเลยครับ กด space bar เพื่อคุยแล้ว ช่วยด้วย ข้าพลาดค่าให้กับพวก monster ให้กับพวก blaster ลุงแก่ๆเขาเขาชื่อลุงแก่ๆ พวกมันอยู่ในป่าทางใดนอน ข้าหลอกพวกมันมาจากอะไรก็ไม่รู้ เพื่อที่จะกำจัดพวกมัน แต่ข้ากลับพลาด อืม ลุงคนนี้บาดเจ็บนี่นะ เขาคงไม่สบายหรอกครับ ไม่เป็นไรนะลุง ลุงปลอดภัยแล้วล่ะ ข้าจะเป็นคนจัดการพวก blaster เหล่านั้นให้เอง ทำเป็นเก่ง ทำเป็นเก่งนะครับ ทำเซียนเหมือนเรียนมา กดไปครับ ฮอกกลาสพาร์ท เส้นทางที่จะผ่านไปทางฮอกกลาสครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ฮอกหรือฮอไม่รู้นะ มา จริงๆแล้วข้าเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ดี ขนาดที่จะมายื่นมือไปช่วยเหลือคนทั่วไปหรอกนะ แต่ครั้งแรกที่ข้าเห็นคุณลุงคนนั้น มันทำให้ข้า จำความอ่อนแอของตนเองเมื่อสองปีก่อนได้ เหตุการณ์ในครั้งนั้น ข้าจะไม่ให้พวก <laughs> ข้าจะไม่ให้พวกมันเด็ดขาด ข้าจะกำจัดพวกมันให้หมดไปจากโลกนี้ โอ้ my god interface อย่างบานครับ อ่ะ กด พี เอส ซี ไปครับ กระโดดสองครั้งนะครับ กดขึ้นนะ อ้าว มันไม่มีกระโดดอีกรอบเหรอ แล้วก็กดลงสองครั้งนะเพื่อลง แล้วไงต่อครับ เปิดกล่อง อู้ อะไรเนี่ย Greater Hill โอ้ กดข้างหน้าสามครั้งนะ โอ้ my god ประตูนรก อ่าฮะ เกตพิเศษ โจมตี A โจมตีปกติ S โจมตีพิเศษเหรอ D skill ของ Swordman ลุงปลอดภัยแล้วล่ะ ข้าจัดการพวก blaster ให้หมดแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเหลือ ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ข้ามาแล้วข้าก็ฟัน กดดีแล้วไงครับ skill life burn ทำอะไรได้ แล้วไงต่อครับ ไปครับ อ๋อเราไปที่แคมป์ครับ Go to the camp I'm coming for you ว่าไงลุง ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วลุง ผมจัดการพวกนั้นหมดแล้ว ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือ ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เอง ข้าชื่อพัด พัดหรือพุทธ เป็นช่างตีดาบจากฮอกลาสวิลเลจ ว่าแต่พ่อหนุ่มชื่ออะไรล่ะ ทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่คนเดียวแบบนี้ ข้าชื่อชอบกินไข่ดาว ข้าอาศัยอยู่ในป่านี้มานานแล้ว ข้ายังไม่เคยกินไข่ดาวสักฟองนึงเลย ลุงพอจะมีไข่ดาวให้ข้ากินไหม ไม่เกี่ยว ราตรีสวัสดิ์ชอบกินไข่ดาวโอ้ ไม่น่าตั้งชื่อนี้เลย เอาเช้าแล้ว เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน นี่มันไม่เห็นจะมีที่นอนไม่นอนเลยนะไอ้จดหมายอะไรเนี่ย ถึงพ่อหนุ่ม ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือข้าไว้ แต่ข้าอดเป็นห่วงฮอกกลาสวิลเลจไม่ได้ หมู่บ้านฮอกกลาสนะ พวกบลัสเตอร์มันจะบุกมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ข้าเองในตอนนี้ก็เริ่มจะขยับตัวได้ตามปกติแล้ว ถ้ายังไงข้าขอตัวกลับไปที่หมู่บ้านฮอกกลาสก่อนแล้วกัน ขอโทษด้วยที่ไม่ได้อยู่บอกลา ถ้าพ่อหนุ่มมีโอกาสแล้วก็ แวะมาที่หมู่บ้านสิ ข้าจะตอบแทนที่พ่อหนุ่ม ช่วยเหลือข้าเอาไว้ อืม หมู่บ้านฮอกกลาสงั้นเหรอ แวะไปสักหน่อยแล้วกัน ไปดิ รออะไรไปดิ เอามาฮอกกลาสพาร์ค เส้นทางถูเส้นทางถู เส้นทางถู สู่ นานแล้วที่ไม่ได้แวะเข้าเมือง เหรอ ไม่บอกไม่รู้เลยนั่นเนี่ย ครับ ยังไงต่อ ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมดังหรือไม่ดังแต่ของผมเบามาก ผมต้องลดเสียงเกมไม่งั้น มันจะดังเกินไป มาแล้วครับ Western Lobby What now ครับ Oh my god หวัดดี นายเป็นใคร แล้วผมต้องไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย มีแมปด้วยแมป Oh my god เรตติ้งอะไรของคุณ เออ ผมมาทำ quest ครับผม ขอคอกแป๊บ มันจะเป็นป้ายประกาศในการเออรับ quest โอ้ my โอ้ my อืม เงือบแป๊บ กำจัด blaster อันนี้จะง่ายสุดนะดูจากชื่อแล้ว เออ I will ยี่สิบตัวและ M Loss แปดตัว ความยากระดับ normal plus Quest accept แล้วไงต่อ รวบรวม Hillside Flower นี่ก็น่าจะเป็นพวกกระดาษกระดานรับ quest นะ Blaster ขนาดใหญ่ ลัก รับรับไปอ่ะ เอ้ย นี่ร้านอาวุธแน่นอน อ๋อ training training ground ผมก็ไม่รู้ ผมไม่เคยเล่น ผมเดาๆมั่ว เข้ามั่ว อู้ นี่มันเพลงตอนหน้าอยู่หน้า login เนี่ย แล้วไงไปไหนต่อ เออ นี่ไง อ๋อ ให้ฝึก กด เอ่อ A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  S มันมีแถบ combo ขึ้นนะแต่โห ไอ้ยะ ใช้ได้ครับ combo เกมนี้ผมว่า ถ้ากดทันนะครับ <laughs> ผมไม่มีเวลาไปมองแถบ combo ผมจะกดทันอย่างเงี้ย เราจะลองอลอยโจมตีดูนะ คล้ายๆก็เล่น Devil May Cry อ้าว กำ ไม่เป็นไร เราไปลุยของจริงกันดีกว่าไหนก็ออกมาแล้ว ก็จะมาไปทางไหนเอ่ย ช่วยนำทางผมหน่อยได้ไหม อืม คุยกับ ผมต้องไปคุยกับเขาก่อน แล้วเขาอยู่ไหนแล้วพี่น้อง หืม อ่า แล้วก็นะ โชว์โง่ตั้งนาน เข้ามาที่หมู่บ้านแล้ว มา ที่นี่มีอะไรบ้าง นี่สิเป็นคนขายยา ช่างมัน นี่หรือเปล่า เออ นี่มันยุน What แล้ว อ๋อ นี่ไง สวัสดี พ่อหนุ่มนั่นเองเรื่องที่ช่วยเอาไว้ค่ะขอบคุณสักครั้งนะ บอกแล้วไงว่ามันไม่เป็นไร อย่าคิดมากนะ เป็นเรื่องปกติต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ พ่อหนุ่มนี่เป็นคนดีจริงๆ เอาใครกันเนี่ย แย่แล้ว มีชาวบ้านแจ้งข่าวมาว่าพบ Blaster กลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาที่หมู่บ้าน อะไรนะ พวกมันมาอีกแล้วเหรอ พวก Blaster เหรอ ปล่อยข้าจัดการเอง อย่าเลยพ่อหนุ่มเพิ่งจะเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านเอง ไปพักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนเถอะ ไม่เป็นไรหรอกลุง ข้าไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้น ที่สำคัญกว่านั้นคือ พวก Blaster อยู่ที่ไหน บอกข้าเถอะ ข้าจะไปจัดการพวกมันเอง พวก Blaster อยู่ที่ฟาร์แพลนอ๋อ แต่ถ้ามันแต่มันมีจำนวนมากเกินไป เจ้าคนเดียวคงไม่ไหวหรอก ไหวสิข้าคนเดียวก็เกินพอแล้ว พวกข้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ข้าจะจัดการพวกมันไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลย ทำเป็นเก่ง ทำเป็นเก่ง มาที่นี่ที่ไหนเอ่ย เราไม่ได้จะมาที่นี่ อ๋อต้องนี่อะไร ขอบคุณมาก นี่คืออะไรครับ quest อีกแล้วอ่ะ ช่างมันนะ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนผมไปเก็บอะไรมาลองดู รับมาก่อนแล้วกัน เอ่อ เปิด quest ตัวไหนเอ่ย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่กำหนดเป้าหมาย อ่า ที่นี่แหละ ไปครับ ภารกิจ จำนวนผู้เล่นคนเดียวก็เพียงพอ ระดับ normal นะครับ สุ่มไอเทม เริ่มเลยครับ น่าจะเป็นที่นี่ ใช่หรือไม่
ไม่ว่าอะไรก็ขวางข้าไม่ได้
นะฮะ
Mission start.
ถ้าทางตันจะขวางแกได้ไหมล่ะ อ่า อันนี้ได้เป็นของจริงละ หลังจากที่ไปหลงมา ผมพยายามจะทำคอมโบผมทำไม่ได้ ไอ้มันคอมโบมันกดยากยิ่งอ้าวกลับขึ้นมา คอมโบมันกดยากจริงเลย ใจเย็นๆ เก็บของแป๊บ ช่วงนี้ข้างก ข้าต้องการเอาตังค์ไปซื้อไข่ดาว เพราะว่าข้าชอบกินไข่ดาว ไม่เกี่ยวเลย โอ๊ย ชอบเข้าข้างหลัง ไอ้พวกนี้ชอบเข้าข้างหลัง นิสัย ชอบเข้าข้างหลังเหรอ นี่เข้ามา ชอบเข้าข้างหลังโดนโดน เฮ้ย โอ๊ยเอาอีกแล้ว อ๋อ section clear คุณได้รับ empty กับดัก ขอบคุณมาก เอาละ ก็จะ ไม่ได้กินฉันหรอก นี่อะไรอ่ะ หูอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เนี่ยเอ็มบอส มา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  กำลังดีครับ จะดีกว่านี้ถ้าผมไม่ได้เล่นดาบ เอาแล้วผมมาเปิดหน้านี้ทำไมเนี่ย อ้าวเหรียญ เห็นเหรียญแล้วนึกถึงคุกกี้รันกัน อืมปักปักดาบลงพื้น เดิมมาเซีย คนละเกมเลย อยากเล่นเมจ แต่เล่นดาบมันกว่า เอ๊ยยังไง จะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาลองอก อ้าวติดสถานะนอนหลับด้วย จำโอเคอ้าว แกต้องการอะไรจากฉัน แกต้องการอะไรจากฉัน ฉันไม่อยากจะนอน ฉันยังไม่ง่วง ไม่ต้องมาให้ฉันนอนก็ได้ ถ้าใครอยากสนใจอยากจะลองเล่นนะผมก็รอไปครับ สำหรับใครที่ได้เล่นแล้วก็ดีใจด้วย รอ beta test อาจจะรอ closed beta หรืออะไรยังไงผมก็ไม่รู้ว่าช่วงต่อไปจะ closed beta เลยไหมหรือว่า หรือว่าจะยังคงเป็น alpha test อยู่ ผมว่าก็โอเคนะครับ แต่ประเด็นคือ interface รกไปปะ คือผมปรับหน้าจอขนาดเล็กเองแหละ ขนาด เจ็ดสองศูนย์ เอง ไม่ได้ปรับแบบ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เก้าร้อย อันนี้ผมสอง พันสองแปดสิบ เป็น เจ็ดสองศูนย์ ก็เลย ดูใหญ่ๆ เล็กๆ ฟันธรรมดาอย่างเดียวช่วงนี้ไม่อยากกดท่าพิเศษไม่ใช่อะไรเลยกดไม่เป็น ผมต้องทำอะไรครับ โอ้ วัด วัดจะตายแล้วจะตายโดนจับแบบ เราเล่นแบบ ไม่รู้อะไรเลย ผมต้องทำอะไร ใครรู้บอกผมที เก็บเหรียญแป๊บ อืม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  มาโอ้ ชอบท่านี้ เอากัน มา
Mission complete.
Mission complete เย่ระดับ S มาคนเดียว Reward Room มี Reward Room ด้วย โอ้ my god ผมชอบเป็นกลาง อันนี้นะ ได้กล่องทองซะด้วย แหลมแมวครับแล้วไงต่อไปไหนต่อ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ
ครับ อ้าว ชื่ออะไรเนี่ย ขี้เกียจอ่านจบ กลับมาที่หมู่บ้านเนี่ย มาส่ง quest มาเซ็ตของส่ง quest เฮ้ยสวัสดี ไม่ใช่ที่นี่ มุ่งหน้า รู้สึกเรายังฆ่าไม่หมดเลยอ่ะ ต้องลงอีกรอบทีนึง กลับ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  กลับเข้าไปในหมู่บ้านครับ ไปหาพัดพุทธ อะไรสักอย่าง มาแล้ว How are you today? อ่าเจ้าหนุ่ม ที่ข้าเจอนอกเมืองนี่นะให้ช่วยอะไรดีอะ
สวัสดี เจ้าต้องการอะไรไหม
ต้องการไข่ดาวครับ เอะอะไข่ดาวตลอด ยู อิ ยุย อะไรเนี่ย
ฝากของไว้ที่ข้าได้นะครับ
ครับผม ไปต่อมีร้านขายยาใช่ไหม อ้าว ผู้หญิงคนนี้ ชัดเจน กด ลูกศรรัวๆสามครั้งมันจะเป็นการแดช มันจะรวดเร็วทันใจมาก มา นี่น่าจะส่ง quest มี quest ไหนเสร็จบ้างไหมเนี่ย แลดูเหมือนจะไม่มี ก็ผมเลย quest มา เอาว่าง่ายหวัดดี เขาไม่ได้ทักทายเราซะหน่อย กลับครับ ผมเลย quest มาแล้วเรียบร้อย What am I doing เนี่ย อยู่ไหนอะ น่าเจอแล้ว ติดเลย
มีอะไรให้เอลผู้นี้ช่วยไหม
ส่ง quest ครับ เรียบร้อยข้าจัดการพวก blaster ที่อยู่รอบๆเมืองนี้หมดแล้วล่ะ หมดแล้วงั้นเหรอ ข้าว่าจะต้องเข้าใจผิดแน่ๆ blaster พวกนี้จัดการไปมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น คือฆ่าไงก็ไม่หมด วางง่ายๆยังไงต่อ อืม เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่า มีเมนูอะไรบ้างนะ เอ่อ กด อันติบวก อี หน้าต่าง skill โอ้ ผมอัพได้ไหมเนี่ย อ่า กระตุกนิดหน่อยนะครับ เหมือนจะยังอัพไม่ได้ นี่อะไร passive damage dealer แล้วมีอะไรอีก เปิดหน้าต่างกลุ่ม คิวไม่เกี่ยว สถานะตัวละคร นี่ข้อมูลตัวละคร อะไร งง stat โอ้ ยาว อะไรอะ อวตาร มีอะไรอีกไหม อันนี้ช่องเก็บของอะไรเนี่ย potion แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันคงจะเป็นอะไรสักอย่าง มีอะไรอีกไหม สมุดบันทึก quest นี่เหมือนจะเป็น quest ที่ทำเสร็จแล้วหรือมั้ง หน้าต่างแผนที่ โอ้ แล้วก็ premium shop โอ้ my god ยังไม่มีอะไรนะ เพราะยังมีแหละ ก็เติม แล้วก็อันนี้ตั้งค่า ไม่มีอะไรไม่เกี่ยว เอาละครับ สำหรับตอนนี้ คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สำหรับใครที่สนใจก็แต่ยังไม่มี ไอ ดี เข้าทดสอบนะครับ ก็ รอต่อไปครับ รอให้เขาเปิด Close Beta หรือ Alpha Test ครั้งต่อไป อาจจะเป็นครั้งที่สามหรือสี่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบ อย่างที่บอกไป หรือถ้าใครแบบเอาชัวร์จริงๆก็รอ Open Beta ไปเลยครับ แล้วก็อันนี้ช่วง Test Beta รอบที่สองครับ ช่วง เอ่อ ช่วง Alpha Test รอบที่สองที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้เปิดวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับผม สำหรับใครที่ ได้เล่นก็ดีใจด้วย <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ตอนนี้ผมต้องไปเล่นของผมเองละ เพราะว่า ผมไม่เล่นดาบด้วย อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลล้วนๆ ใครอยากเล่นอะไรก็เล่นครับ มีทั้งธนู มีทั้งดาบ แล้วก็เวท แต่รู้สึกว่าคอมทำคอมโบค่อนข้างมันนะเกมนี้ บางคนบางทีอาจจะใช้จอยเล่นก็ได้นะ ไม่แน่นะ เกมประเภทนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าเมดมันจะเป็นอย่างไรเอาละ ก็เป็นว่าขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ